ที่ใครชอบช่องเราอย่าลืมกดเยอะๆพ่อ
กับข้าวอร่อย
อืม
กับแม่ทำไมใช้ตะเกียบคีบข้าวเป็นด้วยอ่ะ
<laughs> ของเธอก็ค่อยฝึกทำนะ
ที่เส้นหน่อยสิไม่เห็นตอนที่พ่อดูเส้นเลย ไม่แสบปากเหรอ สวัสดีครับเรามากินเร็วเอง สวัสดีเอเลี่ยน
กินอะไรนะ
กินอะไรนะลูก
ราเมง
โอเค
จะกินอันนี้
นะ
ไม่กินราเมงก็กินอันนี้
ไหนว่าจะกินราเมงเป็น
เอออยากกินราเมงราเมงราเมงราเม
เดี๋ยวนะของพ่อดูก่อน
ง
เอาไม่แบ่งให้แบ่งไหม
อันนี้คืออะไรลิ้นวัวย่าง
อ้าว
อื้อหือ
ก็ชิมข้าวก่อน
เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้มากินกันครับ ของพ่อสั่งข้าวมาเพิ่มด้วย กินกับลิ้นวัว แล้วก็มีสไปซี่ราเมง คือครับ โอ้พ่อขอชิมลิ้นกับข้าวสวยก่อนนะ โอ้
อืมขอบคุณข้าวสวยด้วย
อื้อหือเอาข้าวไหมครับลูก
ครับ
กับข้าวอร่อย
พ่อกับแม่ทำไมใช้ตะเกียบคีบข้าวเป็นด้วยอ่ะ
อืม <laughs> ของเธอก็ค่อยฝึกทำนะ อืม อื้อหือ
แล้วทำไมคีบได้ แค่เอาตรงเนี้ยตักลงไป
ใช่เดี๋ยวทีนี้พ่อขอ
แล้วก็ทรงตัวข้าว
เอากินราเมงก่อน เธอเอาหมูหมูอีกไหม หมูชิ้นใหญ่แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อแบ่งให้
คนน้ำในเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อุ๊ยเผ็ดๆเหรอ เธอกินราเมงครั้งแรกครับ แต่ไม่ได้เป็นราเมงแบบ original นะ เป็น spicy เป็นรสชาติที่แบบ ถูกปากคนไทย ส่วนพ่อจะขอกินแบบแบบนี้ก่อน นี่แน่
ปากคนไทย ไทยโอ้ว้าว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 
นี่คือสาหร่าย หมู หมูอะไรนะแม่ หมูชาชาชูชูชาชู
ฮะ เฮ้ยหมูชาชูพูดถูกแล้ว
เนี่ย นี่เดี๋ยวพ่อมา
พูดไปชูชาได้ไงชาชู
โอเค กินก่อนนะ อืม อืม
เขามาทำมันนี้เออ
โอเค โอ้นี่คือลิ้นวัว อืม
ขายแนะนำเยอะเกินไป
อร่อยมากเลยครับ
อือฮึ
อ๋อ แล้วนี่ก็คือดอกหน่อไม้ หน่อไม้ดองปะ อืม วินเทอร์ครับ วินเทอร์พ่อกินเส้นราเมงก่อนนะ กินนะ
ฮ่า
อืมเผ็ดดี ซดน้ำที่แบบเผ็ดๆเลย อืม อืม ใส่ตัวนี้ไว้ กันลื่น ดูนะ ชิมไหม น้ำราเมง
ไม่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  มันจะเผ็ดแสบคอ
แสบแสบนิดนึง
ผมก็แสบคอเหมือนกัน
โอเค
กินหมูคอยิ่งแสบคอเลย
แต่พ่อขอแบบซูเส้นอีกรอบนึงนะ
ซูเส้นซูเส้น ซูเส้นหน่อยสิไม่เห็นตอนนี้พ่อดูเส้นเลย
อืม ซูเส้นนะครับนะ เดี๋ยวกินก่อนนะ
มันแสบปากเหรอ
แสบนิดหน่อย แต่แซ่บมาก โอ้ดูดิ
มัน
แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ มีหน่อไม้เลย ข้าวลิ้นวัว ต่อ อืม เธอกินหมูชาชูอีก เดี๋ยวพ่อแบ่งให้อีก
คือชาชูบาร์บีก้า พ่อกินเลยพ่อไม่เคยกิน
อ๋อ ขอบคุณครับ
มันแสบคอพอแล้ว
มันเผ็ดไปไหม
หมูชาชูมันแสบ
นี่กุ้งทอด กับไม่นานนะ
กุ้งกุ้งทอดเหรอ อืม
อืม คุณพ่อจะขอ
จุ๊บ
อืม จิ้มเอาเลย
โอเคพ่อเลยอันใหญ่ๆก็เหมาะกับพ่อเลย
ครับ
อันเล็กก็เหมาะกับผม โอ้ยทิ่มเลย
อืม
อันนี้จะหมดแล้วเนี่ย
นุ่ม
ลิ้นวัวจะหมดแล้วแม่
เดี๋ยวหมดนี่ก็พอแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไป
อือหือ
นอนพักผ่อนนะ
กลับบ้านดูการ์ตูน โอ้ยังไม่ได้ดูการ์ตูนเลยเชื่อมเน็ตก็มาเลย
ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย
อืม
อืม อ๋ออร่อยอ่ะ
พอดู
ครับ อืมลองหล่นนะ
อืม
อ่า อุ๊ยพ่อขอกินไข่นี่ก่อนนะ
สวิตเซอร์แลนด์
มันจะเป็นไข่แบบ คล้ายๆออนเซ็นเลยอ่ะไข่แบบ
ไข่ต้ม
เออเป็นแบบ
ไข่เส้นเอามากิน
อืมพ่อกินนะ
หยุดก่อนอืม บอกให้ทานกินแล้วอร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
เออพ่อพ่อใช้ตะเกียบเลย
อืม
ตะเกียบสิ
เอาซดน้ำก่อน อืม
สน้ำสน้ำ สน้ำสน้ำฮะ กินเส้นกินเส้น
อร่อย
กินเส้นกินเส้นกินเส้น ดูดแบบรัวเลยนะดูดแบบฟิวเร็วเลยนะ
เดี๋ยวมันกระเด้งใส่คนอื่นนะดิ
ไม่ต้องกลัวผมระวังให้ ดูเลย อ้าว กระเด็นใส่หน้าผมมาเลย
ดูดไม่ขึ้นกลัวมันกระเด็นใส่ใส่
อ๋อ ไม่ต้องกลัวมันดูดแน่นหนามาก
เออ อ่ะเดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะอ่ะรีบกินเลย
เออ
อือหือ โอ้โหเธอดูเลยเอาหมดเกลี้ยงเลยของพ่อเนี่ย
ของผมไม่ค่อยหมดเกลี้ยง
ขอเอาน้ำมาคลุกอ่ะ
ก็กินไม่เป็นเหรอเส้นแบบเนี้ย
เดี๋ยวต้องลองสั่งแบบ รสชาติแบบ original แต่ว่าเธอก็ยังน่าจะยังกินไม่เป็นเนาะ
ไม่ชอบเส้น
ค่อยหัดกินใหม่
เพราะมันเหนื่อยคอผม
อืม
ชิ้นสุดท้ายนะครับก่อนที่ก่อนจะกินชิ้นสุดท้ายขอกินเส้นก่อนนะ
ได้ครับ เออ
อืม
พอซดน้ำเลย เผ็ดอร่อย อืม ข้าวพ่อก็หมดเลย ราเมงพ่อก็หมด
อืม
อื้อหือ หมดเลย โอเค ลิ้นวัวชิ้นสุดท้าย ของหนุ่มวินเทอร์ จิ้มได้ไหมเอ่ย
ดูนะเด้อ
โอเคครับ
ใส่ผักหน่อย
โอเค
ใส่ผักคุณผักลงไป
โอเค
เราดูนะ
ได้
เออดูนะ หนึ่งสองสาม อืม อืม
เป็นไงครับ รสชาติ
อร่อย
ถูกใจไหม
เออ
มาอีกไหมครับ
มาอีก
อืม อ่ะ ลาคุณผู้ชมได้เลย เดี๋ยวเคี้ยวเสร็จก่อนอ่า
ขอ ก่อน
เคี้ยว เคี้ยวก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับที่ใครชอบคลิปเราอย่าลืม กด subscribe ให้ช่องเราด้วย ที่ใครชอบช่องเราอย่าลืมกดเยอะๆ
โอเค
อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ลาไปก่อน ครับ บ๊ายบายนะครับ หนุ่มวินเทอร์บาย
บ๊ายบา ย